สวัสดีค่ะพบกับช่องวีนัสตา Channel วันนี้นะคะพี่วีนัสแต่งตัวอะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักวันนี้พี่วีนัสนะคะก็จะมาแต่งตัวเป็นคนอาบน้ำ
อืมทำไมถึงเป็นอาบน้ำวันนี้ ต้องโชว์อาบน้ำด้วยเหรอโป๊ไหมนะไม่โป๊
ไม่
ไม่โป๊เพราะเรามีชุดอยู่ข้างในโอเค
เดี๋ยวพี่นัทนะคะก็จะมารีวิวสบู่ที่หอมหอมมีกลิ่นลาเวนเดอร์
มัน อื
มีค่ะ
ม
นี่ เป็น Babalah
Babalah โอ้
บาบาเล่หรือเปล่า
<laughs> บาบาเล่เปล่าไม่ใช่ Babalah นะคะ Babalah ทำไมต้องเลือก Babalah เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าคุณแม่ชอบสีม่วง
ม่วง
มาก
และพอคุณแม่ใช้นะคะ แบบว่ามันกล่องใหญ่แล้วพอเปิดมาคุณแม่ใช้แล้วใช่ไหมมันแบบหอมมากค่ะและดีมาก
ๆดีมาก
ส่วนผสมนะคะก็จะมีสับปะรด มีองุ่น แล้วก็มี
มีอะไรนะลูกฟิกใช่ไหมจากเกาหลีใต้นะใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะแถมในกล่องเขาก็จะแถมตัว
ใช่ค่ะ
ฟองน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ฟองน้ำค่ะเป็นตาข่ายค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ อ๋อเป็นตะข่าย
อันนี้พี่วีนัทไม่ได้ใส่เองนะคะคือมันจะแถมมาให้ดีมาก
อื
มันไม่ได้เล็กขนาดนี้นะคะพี่วีนัทใช้มาคือมัน
ม
หอมมากดีมากเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์จริง
อืมหอม
ๆมันจะออกเป็นกลิ่นแป้งนิดนึงนะคะ
อืมสรรพคุณของเขาทำอะไรได้บ้างนะคะพี่วี
ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะคะก็จะเอามาล้างหน้าได้นะคะแต่ว่าเด็กอะขัดไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะ
อืม
แบบ
มันจะแรงเกินไป
ใช่ค่ะมันจะแสบ
มันจะแสบผิวนะคะแต่ว่า
เด็กแค่ขัดตัวได้แค่นั้นแต่ว่า
ตามข้อศอกตามเข่าที่ที่มันด้านๆดำๆนะคะ
มีหัวที่นัดเลย
เหมือนพี่วีเหมือนพี่วีพี่วีชอบนั่งอยู่โต๊ะคอมนานๆแล้วก็เอาเขาไปไปทับกับโต๊ะเอกสารพี่อ้วน
ใช่ค่ะถนัดแค่นี้
<laughs> ถนัดแค่นี้นะคะ
พี่นัทซื้อมาสองอันเพราะว่าพี่นัทจะใช้อันนึงให้ตัวเองแล้วก็ใช้อันนึงให้คุณแม่แค่
ไหน อืมคุณแม่ใช้หนึ่งใช้ใช้แบ่งกันใช่ไหมคะ แยกกันเลย
ใช่เพราะว่าพี่วีนัทลองใช้นี้สองคนคือใช้แค่หนึ่งอาทิตย์นะคะก็หมดแล้ว
อ๋อไม่ใช้ด้วยกัน อืมถ้าถ้าคนเดียวก็จะประมาณครึ่งเดือนสองสัปดาห์ถูกไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่นัทนะคะก็จะลองแกะให้ดูนะคะ
มันหาซื้อยากไหมคะพี่วีนัทคุณแม่ไปดูในเซเว่นนะคะมันจะ เหมือนมันจะอยู่กับสบู่แต่ว่าจะเป็นอยู่กับครีมกับกับเซรั่มอะไรเงี้ยคุณแม่ก็มองว่าเหมือนแป้ง
ใครไปดูแบบนี้นะคะอย่าคิดว่ามันเป็นแป้งนะคะที่จริงเราต้อง เอายกขึ้นมาอ่านว่ามันเป็นโซฟหรือเปล่านะคะ
เป็นโซฟใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะมันเป็นโซฟค่ะ
อืม กล่องหรูหรามากนะคะ
คือคุณแม่พี่นัทลองใช้ครั้งหนึ่งดีมาก อันนี้เลยค่ะแล้วคุณแม่พี่นัทก็หาหาหาทั่วเลย แล้วพี่แม่พี่นัทก็เจอนี้ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นแป้งไม่ใช่สบู่ แต่พอพี่นัทเนี่ยไปดูด้วยกัน พี่นัทก็บอกว่า อันนี้มันเป็นสบู่นะคะ มันไม่มีแป้งนะคะนี่แล้วคุณแม่
อืม ก็เลยเจอใช่ไหมคะใช่ใช่คุณแม่คือซื้อมาประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วก็เลยไปเดินหาอืมไม่เจอจำไม่ได้ว่าไปซื้อมาจากไหนมันอยู่มุมไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออพอพี่วีไปก็ใช่พี่วีบอกว่าคุณแม่ต้องอ่านดูตรงนี้โซฟคือจริงๆแล้วมันทำคล้ายๆกับกล่องแป้งมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตลับแป้งมากเหมือนกันเลย
แบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้
อืมแต่มันมีมันมีพรีเซนเตอร์สวยงาม
มาค่ะเดี๋ยวพี่นะจะแกะดูนะคะ
นะคะ ค่ะ
ว่าข้างในมันจะใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้คือไม่ใช้เอฟเฟกต์ความใหญ่นะคะ
อืมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นเลย รีวิวสดๆ สินค้าของเขาใช้ดีจริงๆ ใช้ดีเราก็บอกต่อนะคะ
นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากอะค่ะ ถ้าเกิดยังไม่เปิดอะกลิ่นหอมมากค่ะ อืออืออุ๊ยช่างเถอะไม่เป็นไร แกะยากเลยนะ
เพราะเขาแพ็กเกจมาดีแน่นหนามากเลยค่ะ
นี่ค่ะ พอพอเปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ
นะคะ
นี่เป็นตะข่ายแบบนี้
อืมเอาไปยืนไปยืนทางนู้นไปยืนใกล้ๆไปไปอีกไปไปอีก
นี่แล้วมันก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้ให้เรานะคะ แล้วเขาก็ให้เราใส่เองด้วยนะคะ
อืม เอาสบู่ใส่ลงไปนะคะตะข่ายเขาเป็นตะข่ายที่นุ่มนิ่มมาก อื
คือ
ม
คือสวยมากเลยอะค่ะ
คือคือมันสวยอะ
มันเป็นเหลี่ยม
สวย ถอยไปอีกถอยไปอีก
ๆ ขนาดอันนี้ก็หอมเลย
อืม
อันนี้จะหอมแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลยค่ะ อือ อืออู้ คือคือเนื้อมันดีมากอะมันเหมือนสีเทียนอะค่ะทุกคน
อืมมันมันเนียนเนียนมันนุ่มๆเนียนๆละเอียดละเอียดใช่ไหมคะแต่มันหอมมากค่ะเปิดไปตรงนั้นหอมถึงตรงนี้เลยนะคะ
ยังไม่พอหอมมากค่ะ และยังไม่พออีกครั้งหนึ่งก็คือเราจะใส่ไปข้างใน
ยังไม่พอ เราจะใส่ไปข้างในเลย
เฮ้ยไม่พอด้วยมีลาย
มันมี ไหนมีลายมีลาย
คือตอนแรกพี่นะไม่สังเกตเลย
บาบาร่า อืมไม่ได้สังเกตเลย
คือสวยมาก ทุกคนต้องลองไปซื้อที่เซเว่นนะคะ
สวย อืมหอมมากคุณพี่คุณพี่วี
แค่กี่บาทนะคะ
สี่สิบเก้าบาทค่ะ
ใช่แค่
หอมมากจริง
อืม
คุณแม่ชอบตรงที่ที่มันมีตะข่ายแบบ
อือ
นุ่มๆพอโดนฟองนะคะ
ดูสิคะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเรา
มันก็จะเต็มพอดีเลยนะคะ
แล้วเราก็
ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาอันนี้ดึง ดึง
ดึง
แล้วก็
อืมมัดมัดอ่ะแล้วก็แขวนไว้แขวนไว้พี่วินัทลองลองทำเอามาผสมน้ำให้น้องๆดูสิคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่นัทจะมา มัดแบบนี้ก็ยังได้นะคะ
โอเค ได้ค่ะไม่ให้มันร่วงเฉยๆก็แขวนไว้นะคะ
ดูนี่สิคะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
ไหน อืมมันจะมองไม่ค่อยเห็นแหละ
นี่นะคะดูนี่นะคะ
ก็เอาเอาตัวนี้ผสมน้ำให้ดูแล้วกันนะคะ
อยู่ หนึ่งอาทิตย์กับยังไม่ได้ใช้จะเป็นยังไง
อืมจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูฟองกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
A few moments later.
นี่นะคะพี่นะนะคะเอาอันเก่ามานะคะเพราะว่าอันใหม่กับอันเก่ามันก็เหมือนกันนะคะมันจะใช้ดีมากนะคะอันเก่าก็ใช้ดีนะคะ มาเดี๋ยวพี่นะจะพี่ให้ดูนะคะเราต้องเอาไปจุ่มน้ำนิดนึงก่อนนะคะนี่
อืมเห็นไหมฟองออกแล้วแป๊บเดียวเอง
ดูสิคะ
อืม ฟองออกเยอะมาก แล้วมันนุ่มๆผิวสัมผัส
ดูสิคะ มันมีเป็นแบบรูปตะข่าย
อืม นุ่มๆห
ว้าว
อมๆพี่วีชอบมาก
ดูใกล้ๆสิคะ
ดูใกล้ๆสิคะ อื
ว้าว
มฟองเต็มเลย
คือฟองมันเหมือนโฟมล้างหน้าเลยค่ะ
ถ้าเรามีอ่างเนาะ
นุ่มกับโฟม
มีอ่าง
ถ้าเกิดมีอ่างนะคะพี่วินันอะไปนั่งให้ดู
จะเล่น ทั้งวันทั้งคืนเลยพี่วีชอบเล่นน้ำจะไม่หยุดเลยนะคะโอเคค่ะถ้างั้นเราก็
จะไม่หยุดเลย ถ้าเกิดไม่สบายก็จะเล่นอีก
ก็จะเล่นอีกโอเควันนี้เรารีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้ารีวิว รีวิวอะไรดีเดี๋ยวเราก็ดูกันนะ
ดูสิคะมันแบบลองฟังเสียง
ไหนไหน อือหือ
แล้วลองพอดูฟองค่ะ
สัมผัส อือหือ
มันนุ่มมาก
นุ่มจริงๆนุ่มมาก
นุ่มกว่าโฟมล้างหน้า
ๆนุ่มกว่าโฟมล้างหน้าก็คือเขาใช้เป็นโฟมล้างหน้าได้แล้วก็ใช้ถูตัวได้
แต่ว่าเด็กใช้ไม่ได้นะคะ
เด็กไม่ต้องใช้หน้านะคะโอ้โหนี่นี่เล่นเล่นเป็น
เป่าไม่ได้อะทำไมเป่าไม่ได้มันไม่
มันต้องมีน้ำค่ะมันต้องมีน้ำต้องเปิดน้ำใส่ด้วยโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปใส่น้ำ
มันจะเหนียวเหนียวหน่อยมันก็เลยจะเป็นเสียงแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะมันจะหนืดหนืดนิดนึง
นี่เพราะว่ามันไม่มีน้ำเดี๋ยวพี่นาจะใส่น้ำโอเคได้แล้วนะคะ มา
โอ้ยังไม่พอยังไม่พอชอบมาก โอ้โหชอบมากโอ้ยเข้าตาแล้วมั้ง ยังอยากจะรีวิวอีกเอ้าเอ้าชอบชอบก็เล่นไป โอเคโอ้ โอ้โห
อู้ คือพี่นะเล่นได้ทั้งคืน
ชอบมากชอบจริงสนุก
สนุกคือไม่อยากหยุดเลยถ้าเกิดถ้าเกิดใครเล่นอันนี้นะคะเป็นเด็กเนี่ยเล่นอันเนี้ยคือไม่อยากหยุดเลยนะคะ
อืมระวังเข้าตานะคะคุณหนูค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ดูสิ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ
ขอบคุณน้องๆดีกว่าขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ